คลิปนี้เราอยู่กับเจ้า USS Independence ชื่อย่อว่า LCS-2 เรือลำนี้มีราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น ดอลลาร์นะครับ แต่ว่าผมซื้อไปแล้วนะ มาดูข้อมูลในตัวเรือกันนะครับ เริ่มที่ความแข็งแรงอยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสอง ความคล่องแคล่ว สิบ เรดาร์อยู่ที่ สิบสอง กิโล โซน่าอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลนะครับ มาดูทางฝั่งอาวุธที่ให้มากับเรือกันนะครับ เริ่มที่จรวดนะครับ จรวดให้มาหนึ่งท่อยิงเป็นของ บี จี เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้า โทมาฮอค สร้างความเสียหายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ต่อมาครับเป็นตอร์ปิโด ให้มาหนึ่งท่อยิง เป็นของมักห้าศูนย์ ขนาด สามร้อยยี่สิบสี่ มิลลิเมตร อาวุธต่อมาครับ ปืน ของมักสี่ห้า ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร สร้างความเสียหายอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ ให้มาหนึ่งกระบอกนะครับ ต่อมาเป็นแก๊สป้องกันทางอากาศ เป็นของพีลิน ขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร สร้างความเสียหายอยู่ที่ สิบสาม นะครับ และสุดท้ายครับ เป็นเฮลิคอปเตอร์ให้มาหนึ่งเครื่อง เป็นของ เอ เอช หกสี่ Apache นะครับ โอเคครับ เรารู้ข้อมูลในตัวเรือ ดูอาวุธที่ให้มากับเรือแล้วนะครับ เราก็มาลองทดสอบเรือกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ พร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ โอเคครับ เรามาลองทดสอบความเร็วกันเลยนะครับว่า เรือลำนี้จะวิ่งได้เร็วสุดเท่าไหร่นะครับ ไปกันเลยครับ ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ อ่า แล้วก็หยุดที่ ยี่สิบเจ็ด คือเรือลำนี้วิ่งได้เร็วสุด ยี่สิบเจ็ด นะครับ ลองลดความเร็วลงมาครึ่งหนึ่งครับ อยู่ที่ สิบสี่ นะครับ โอเค ลองทดสอบวงเลี้ยวนะครับ วงเลี้ยวก็ถือว่าโอเคครับใช้ได้ครับ เราถูกโจมตีแล้วนะครับ เราต้องไปนะครับ ทดสอบจรวดพร้อมแล้วไปกันเลยเหมือนเดิมนะครับ จรวด ทดสอบปืนดูสิครับว่ายิงถึงไหม ต่อไปเป็นการทดสอบ ตอร์ปิโด ตอร์ปิโดพร้อมแล้วไปได้ ยิงตอร์ปิโดไปแล้วครับ ตอร์ปิโดก็ ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะครับโดนแน่นอน เอาลองทดสอบจรวดอีกครั้งนะครับ เอาอีกแล้วครับจรวดเข้าไม่ถึงเรือศัตรูเลยครับโดนสกัดไว้ได้ตลอดเลยครับ โดนไหมโอ้โหโดนอีกครับหมื่นสองครับ ตอนนี้ก็โดนอยู่ อีกที หมื่นสองครับ ดูแล้วไม่น่าจะรอดนะครับ อ่าครับสำหรับ USS Independence ก็ไม่ดีพอนะครับ สำหรับผมยังไม่ยังไม่ดีพอนะ ก็ต้องหาเรือลำต่อไปครับ ทดสอบเรือลำอื่นครับว่า ลำไหนจะคือ ที่สุดของ สำหรับตัวเรานะครับ สำหรับเรือลำนี้ก็ต้อง พอแค่นี้ก่อนนะครับอ่า ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ